แล้ว
ดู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 
นี่ กี่เดือนแล้วเนี่ย กี่เดือนแล้วเนี่ย เอ้นั่งกับปูไงนั่งนอนนิ่งอย่างกับตุ๊กตาเลย นี่คนนี้ตั้งชื่อให้นะเนี่ย ตั้งชื่อให้ หลายคนแล้วนะลูกหลานปู่เนี่ยมาเกิดเนี่ยหลายคนแล้วตั้งชื่อ นี่ชื่อจริงชื่ออะไรนะตั้งให้
ชื่อ ธนฤทธิ์
ฮะ
ธนฤทธิ์ครับปู
ธนฤทธิ์นี่ธนฤทธิ์นี่แปลว่าเงิน
ครับ
นะผู้มีเงิน นะผู้มีฤทธิ์ผู้มีเงินเป็น อำนาจเขาเรียกว่าหมายถึงว่า ก็เรียกว่าฤทธิ์บันดาลเป็นทรัพย์เนี่ยธนฤทธิ์ธนะก็แปลว่าเงินอยู่แล้ว ฤทธิ์ก็แปลว่ามงคลอยู่แล้ว มีศักดิ์มีเดชธนฤทธิ์มีศักดิ์มีเดชนี่เปลี่ยน ชื่อเล่นชื่อเล่น
วิสารครับ
วิสาร วิสารเนี่ย ก็ในทางเทวะนะ ในทางเทวะเนี่ยเขาเรียกพาหนะ ของพระอิศวรเจ้า พระอิศวรเจ้าพระศิวะเจ้านี่มันต้องอวบอย่างนี้แหละ เนี่ยเขาเรียกเจ้าทึก ยิ้มลูกยิ้มยิ้มยิ้ม <laughs> ชื่อเนี่ยเป็นมงคลนะ ฉันชื่อเนี่ยที่ตั้งให้เนี่ยตอนนั้นดูก่อนที่ จะคลอดนะ ก่อนที่จะคลอดก็ดูวันดูฤกษ์ดูยาม ดูอะไรเนี่ยเป็น มงคลแก่ฤกษ์ดวงชะตา เราถึงจะตั้งอักษรทักษาเนี่ยให้เป็นมงคลแก่ชีวิตพอโตขึ้นเนี่ยจะได้สมบูรณ์บุญสมบูรณ์นาม นะสมบูรณ์บุญสมบูรณ์นามเขาก็เลยตั้งชื่อให้นะบางคนเนี่ยชื่อเนี่ยมีปัญหา ก็ไม่ดีนะ ฉะนั้นชื่อเนี่ยกับดวงชะตาฤกษ์วันเดือนปียามเนี่ยสำคัญนะเพราะว่าอักษรทักษาเนี่ยตั้งแต่กอไก่ถึงฮอนกฮูกรวมถึงพยัญชนะเนี่ยอย่าให้มันติดตัวที่ไม่ดี บางครั้งเนี่ยตัวกาลากินีเนี่ย บางครั้งไม่ใช่ว่าตัวกาลากินีจะไม่ดีเสมอไปนะมันก็ส่งได้แต่บางครั้งตัวที่คิดว่าดีนะการตั้งชื่อเนี่ยพอเราคิดว่าดีนะ มันก็ทำให้ไม่ดีได้เหมือนกันนะ ฉะนั้นเนี่ย ชื่อเนี่ยสำคัญต่อคนนะ ชื่อเนี่ยสำคัญต่อคน นี่ตั้งชื่อธนาริศเองต้องรวยนะต้องรวย นะต้องรวยนะ <laughs> ต้องรวยต้องรวยต้องดีนะ ฉะนั้นเนี่ยใครที่ชื่อดีอยู่แล้วก็เป็นมงคลแก่ชีวิตถ้าใครชื่อไม่ดีก็ควรจะเปลี่ยนนะ อันนี้บอกกันตรงๆว่าถ้าใครชื่อไม่ดีควรจะเปลี่ยน นะบางทีเราไม่รู้นะว่าดวงชะตา บางคนบอกดวงชะตาโอ๊ยทำไมไม่ดีมันขัด มันไม่เป็นมงคลนี่มันเป็นเพราะอะไรทำอะไรเยอะแยะมากมายมันไม่ดี ก็ไปหาวิธีต่างๆ พอสุดท้ายมาเนี่ยลืมไปว่าบางครั้งเนี่ย สิ่งที่มันอยู่ติดตัวเราเนี่ยคือชื่อเนี่ย มันไม่ดีมันก็ทำให้เป็นร้ายแก่ตนได้ ไม่ดีแก่ชีวิตและอนาคตได้นี่สำคัญนะ โบราณเขากล่าวไว้แล้วว่า ชื่อดีมันมีผล ชื่อไม่ดีก็มีผลนะ มีผลไม่ดีเหมือนกัน ฉะนั้นใครคิดว่าชื่อดีเนี่ยก็กิจการอะไรพวกนี้ชีวิตรุ่งเรืองดำเนินการดีก็ไม่ควรจะเปลี่ยน แต่ถ้าคนที่มันไม่ดีนะ รู้สึกมันหนักต่ออุตสาหะหรือชีวิตเหลือเกินเนี่ยบางทีก็ต้องเปลี่ยนนะ ต้องเปลี่ยนหานามดีๆนะนามสกุลเนี่ยอย่าไปแตะต้องมันนะเป็นดีที่สุด เพราะว่าเป็นของพ่อแม่บรรพบุรุษตายายนะถ้าไม่เปลี่ยนก็เป็นเรื่องที่ดีนะนี่ธนาริศหิวนมยังลูกนี่วิสารธนาริศนี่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 ขวัญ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 โอ้ <laughs> ขวัญขวัญขวัญ3 เดือนเองจะโตเป็นหนุ่มแล้วเนี่ยสมบูรณ์จริงๆสมบูรณ์จริงๆเน่เน่เน่อ่ะอ่ะอยากไปที่แม่แล้วบ้างเอาคุณแม่มา